สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยแผนกมัธยมจังหวัดเชียงใหม่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ผมนายพีรวิทย์ ธนพันธ์เลิศครับ
และผมนายคีตายุผู้จันเมืองครับ โดยวันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานของเราที่มีชื่อว่าระบบรดน้ำต้นไม้เคลื่อนที่พร้อมแอปพลิเคชันรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะครับ
A Mobile Plant Watering System เป็น Smart Plant Watering Application ครับ เหตุผลที่เราทำงานวิจัยนี้ น้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างมากในการปลูกพืช ดังนั้นการให้น้ำอย่างไม่มีประสิทธิภาพ และระยะเวลาที่ไม่เหมาะสม อาจส่งผลกระทบกับพืช เกิดผลเสีย หรือพืชชะงักการเจริญเติบโตและเหี่ยวตายได้ งานวิจัยนี้จะออกแบบมา เป็นระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ และมีระบบสั่งการผ่านสมาร์ทโฟนสำหรับปลูกต้นมะเขือเทศ เปรียบเทียบกับการไม่ได้ใช้ระบบ
คำถามวิจัย การใช้ระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ ช่วยทำให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ วิธีการดำเนินการวิจัย ไอเดียเกิดจากที่พวกเรามีความคิดอยากจะนำเทคโนโลยีปัจจุบันมาปรับใช้ในการเกษตร และได้ทดลองต่อระบบในเว็บบอร์ดและต่อระบบจริง เมื่อมั่นใจว่าไม่มีความผิดปกติใดๆ เราจึงเริ่มเขียนโค้ดเพื่อปรับใช้ในแอปพลิเคชัน ขั้นตอนสุดท้ายพวกเราได้ติดตามการเจริญเติบโตของต้นมะเขือเทศและปรับเปรียบเทียบระหว่างการใช้และไม่ใช้ระบบรดน้ำ เราได้ติดตามการเจริญจากความยาวราก ความยาวลำต้น และจำนวนใบ ก่อนการทดลองปลูก เราได้มีการตรวจสอบคุณภาพดินที่ใช้ในการวิจัย โดยค่าที่ได้มีผลดังนี้ และนี่ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่พวกเราได้ทำการออกแบบขึ้น แอปพลิเคชันสามารถติดตามและบ่งบอกค่าสถานะต่างๆ ของกระถางต้นไม้ และสามารถสั่งเปิดปิดน้ำโดยสั่งการผ่านสมาร์ทโฟนด้วยแอปพลิเคชัน Blynk
และเราได้ติดตามการเจริญเติบโตของต้นมะเขือเทศ โดยเราจะแบ่งเป็น 4 ส่วนหลักคือ 1. ความยาวราก 2. ความยาวลำต้น 3. จำนวนใบ และ 4. ค่าปริมาณคลอโรฟิลล์ จากกราฟของภาพที่ 2 และ 3 แสดงให้เห็นว่าระบบรดน้ำต้นไม้เคลื่อนที่มีความยาวของรากและลำต้นที่มากกว่าแบบที่ไม่ใช้ระบบอย่างเห็นได้ชัดเจน จากภาพที่ 4 และ 5 ระบบรดน้ำต้นไม้เคลื่อนที่มีจำนวนใบและปริมาณคลอโรฟิลล์ที่มากกว่าการไม่ใช้ระบบรดน้ำต้นไม้ ซึ่งจากทั้ง 4 กราฟแสดงให้เห็นว่า การใช้ระบบรดน้ำต้นไม้สามารถช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพการเจริญเติบโตของพืชได้อย่างชัดเจน
สรุปผลการวิจัยและข้อเสนอแนะ ระบบรดน้ำต้นไม้จะแสดงค่าต่างๆ เช่นค่าอุณหภูมิอากาศ ค่าความชื้นในอากาศ และค่าความชื้นในดิน เมื่อถึงค่าความชื้นในดินที่เหมาะสมกับต้นมะเขือเทศ ระบบจะปิดน้ำเองโดยอัตโนมัติ เมื่อเปรียบเทียบกับการที่ไม่ใช้ระบบพบว่าการติดตามการเจริญเติบโตของต้นมะเขือเทศ โดยใช้ระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ มีการเจริญเติบโตที่ดีกว่า และที่สำคัญ ระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินี้ช่วยลดต้นทุนในการผลิต ประหยัดเวลา ทำให้ผู้ใช้งานสามารถวางแผนควบคุมการผลิต และเก็บเกี่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ข้อเสนอแนะ ควรศึกษาการเจริญเติบโตของพืชชนิดอื่นเปรียบเทียบกับพืชที่ทำการศึกษา ควรมีเซ็นเซอร์วัดค่าอื่น ๆ ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชในแอปพลิเคชัน
สำหรับการนำเสนอโครงงานในครั้งนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ